รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับผมนายชัยรัตน์ศิรพลครูกศน.ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายเพ็ญศิลป์ภูเด่นผานะครับครูกศน.ตำบลบ้านดุงนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ครับวันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับช่างไฟฟ้าในบ้านนะครับ ซึ่งเราสามารถ ทำเองปฏิบัติเองลงมือทำเองได้ เป็นช่างเองเรียนรู้กับเราวันนี้เป็นช่างเองเลยนะครับจบคอร์สเป็นช่างปฏิบัติได้เลยนะครับ ก่อนอื่นมารู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเราก่อนนะครับ
ครับอันดับแรกนะครับอันนี้เป็นคัทเอาท์นะครับ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสะพานไฟนะครับ เป็นตัวจ่ายไฟตัดไฟนะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่สอง คือเป็นตัวตัดไฟช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น ฟิวส์สำรองนะครับคล้ายๆกับ safety cut นะครับเราจะเอาสายที่มีไฟผ่านตัวนี้นะครับ
ต่อสรุปแล้วต่อไปกี่สายครับเนี่ย
ช่วย ครับสายเดียวนะครับ
สายเดียวนะครับ
ช่วยตัดอีกแรงหนึ่งนะครับ อันนี้ cutting fuse นะครับหรือเราเรียกว่าฟิว safety ก็ได้นะครับ
ตัวนี้แล้วครับเนี่ย
อันนี้สวิตช์นะครับ
สวิตช์ไฟฟ้า
สวิตช์ปิดเปิดไฟฟ้านะครับเป็นตัวตัดต่อไฟฟ้าอีกแรงหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ เป็นขั้วหลอดนะครับขั้วหลอดแบบไส้นะครับครับ
แบบไส้หรือเต้าหลอดนะครับ
หรือเต้าหลอดก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะเรียกนะครับทางการคือขั้วหลอดนะครับ
เต้าหลอดนะครับ ขั้วหลอด
ตัวนี้ปลั๊กนะครับปลั๊กตัวเมียนะครับ ปลั๊กตัวเมียนะครับอันนี้ก็สวิตช์เหมือนกันครับมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
หน้าที่ ปลั๊กตัวเมียเหรอครับ
อันนี้อาจารย์ชลัดแนะนำครับ
นะครับให้ตัวผู้ปลั๊กตัวผู้นะครับมาเสียบนะครับจ่ายไฟนะครับจ่ายไฟนะครับ
นี่นะครับอุปกรณ์คร่าวๆจะมีเท่านี้นะครับต่อไปคงเป็นเครื่องมือนะครับที่เราใช้ในงานช่างนี้
ครับ ครับ เครื่องมือนะครับเกี่ยวกับงานช่างนะครับ มาดูก่อนอื่นนะครับตัวหลักหัวใจสำคัญก็คือ นะครับไขควงเช็คไฟนะครับเราสามารถเช็คไฟ ได้นะครับเพราะว่า ไฟเราไม่เห็นตัวตนการเดินทางของไฟฟ้านะครับไม่เห็นตัวตนเลยก่อนลงมือทำต่างๆเราต้องเช็คไฟว่ามีไฟหรือเปล่านะครับอย่าใช้มือจับ อย่าใช้มือสัมผัสนะครับให้ใช้ไขควงเช็คไฟนะครับ
อันที่สองครับ
ถ้ามีไฟนะครับมันจะมีสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงทดลองเราต่อปลั๊กอะไรเรียบร้อยจะสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็ อันที่สองนะครับ จะเป็นคีมนะครับเป็นคีมปากแหลมหรือปากจิ้งจก นะครับจับสำหรับงานที่ช่องแคบๆหน่อยนะครับคีบจับหมุน ตัวนี้เป็น
สำหรับที่คีมใหญ่เข้าไม่ได้นะครับ
ครับ คีมใหญ่นะครับหรือคีมรวมหรือคีมอะไรนะปากจระเข้นะครับที่เราตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้สำหรับตัดสายไฟที่แข็งแรง สายไฟแข็งนะครับตัด
สายที่แข็งนะครับ
หมุน เกลียวนะครับให้แน่นนะครับจะแน่นดี
หรือตัดสายไฟนะครับ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น ไขควงนะครับไขควงใหญ่หน้าที่ประโยชน์ก็คือ ขันหัวน็อตสกรูเนี่ยให้แน่นๆนะครับให้แน่นๆให้แน่นๆให้ไม่
จะมีสองแบบนะครับเป็นไขควงแฉกและไขควงแบนนะครับ
ครับ ครับโอเคครับ แล้วมาดู สายไฟนะครับนี่สายไฟอะไรครับเนี่ย
อันนี้สายแข็งนะครับ
สายแข็งนะครับ
รุ่นแข็งนะครับมันจะมีสองสายนะครับ ไว้สำหรับต่อไฟฟ้าเรานะครับ สองสายนะครับมี หุ้มนะครับมี
จำนวนหุ้ม
ชนวนหุ้มนะครับ
ครับ ตัวนี้แบบอ่อนนะครับ แบบอ่อน นะครับเหมาะสำหรับ นะครับต่อหลอดต่ออะไรแช่งแคบๆนะครับสามารถดัดอะไรได้ง่ายนะครับ
อันนี้จะเหมาะสำหรับใช้กับไฟที่กำลัง
ง่าย
ไม่แรงนะครับหรือเป็นหลอด
ครับผม
เล็กๆนะครับอันนี้อาจจะใช้แบบเราใช้กับ
ครับผม สายเมนเนาะ
เมนใช้กับแอร์อย่างนี้นะครับ
ครับผม
ไฟที่ใช้ แรงดันมากนะครับ
ครับ
ใช้กระแสมาก ทนต่อกระแสนะครับ
ครับ เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าไปแล้วนะครับเครื่องมือไฟฟ้านะครับเครื่องมือเกี่ยวกับ การทำไฟฟ้าในบ้านไปแล้ว วัสดุการทำไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ต่อไปมาเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าไฟฟ้าในบ้านส่วนมาก จะเป็น220โวลต์นะครับ ที่บ้านเราใช้นะครับเริ่มตั้งแต่สายไฟการจ่ายสายไฟนะครับเข้าสู่มิเตอร์ นะครับมิเตอร์นะครับตัววัดค่าการใช้ไฟฟ้านะครับต่อจากมิเตอร์นะครับก็เข้าสู่สะพานไฟหรือคัตเอาท์นะครับ
นี่นะครับนี่ครับสะพานไฟหรือคัทเอาท์นะครับ
คัตเอาท์นะครับ คัตเอาท์จะมีหน้าที่ตัดไฟทั้งสองเส้นนะครับจะมีฟิวส์สองเส้นข้างล่างนะครับตัวนี้นะครับที่อาจารย์เพ็ญศิลป์ชี้นะครับ
นี่นะครับฟิวครับ นี่ครับ
จ่ายไฟนะครับตัวตัดไฟจ่ายไฟนะครับสะพานไฟต่อไปนะครับก็เป็นฟิวส์นะครับฟิวส์สำรองตัวนี้นะครับ
นี่นะครับนี่นะครับฟิวครับ
หน้าที่ เกี่ยวกับการตัดจ่ายไฟนะครับเผื่อ ไฟช็อตไปแล้วตัวนี้จะตัดนะครับแต่สมัยนี้นะครับทุกวันนี้จะเป็น safety cut นะครับ safety cut เมื่อไฟ arc ไฟช็อตต่างๆจะ เขาเรียกว่า จะตัดไฟโดยอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงจิ้งจกอะไรเดินผ่านสายไฟคือผ่านคว่ำทั้งสองสายนะครับจะตัดไฟเอง เลยนะครับ ต่อไปอาจารย์พิสิน
อันนี้นะครับออกจากฟิวตัวนี้นะครับฟิวตัวตัดไฟนะครับนี่ก็
นี่นะครับ
นี่ตัวนี้นะครับ จะผ่านนะครับผ่านเข้ามาอุปกรณ์ใช้ที่เราจะใช้ในบ้านนะครับ อันนี้เป็น ปลั๊กนะครับนี้เป็นปลั๊กเสียบนะครับปลั๊กตัวผู้ก็ว่าได้นะครับถ้าเราจะเข้าใจง่ายๆนะครับปลั๊กตัวผู้นะครับอาจารย์นั่นแหละปลั๊กตัวผู้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์อาจารย์จะรับสวิตช์
นะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ
สวิตช์นะครับปิดเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็น หลอดไฟนะครับ จะเป็นหลอดแบบไส้ก็ได้นะครับ
หลอดไส้ครับหลอดไส้หรือ
หรือจะเป็นหลอด
นีออนนะครับหรือหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับที่เราใช้เห็นหลอดยาวตามบ้านนะครับ
นีออนยาวนะครับ ที่เห็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกสายของชุดคัทเอาท์นี่นะครับ สาย เอ็นนะครับอาจารย์เนาะ
ครับผม
สายเอ็นนะครับ สายนิวตันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมารับนะครับ รับวงจรให้ครบวงจรนะครับ ทำงานเสร็จมันจะครบวงจรพอดีนะครับ จากสายไฟนะครับ สายไฟสายลายนะครับ มาผ่านนะครับ ผ่านอุปกรณ์นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาผ่านสวิตช์นะครับ มาหาหลอดนะครับ จาก ขั้วหนึ่งของหลอดนะครับ จะมาครบวงจรนะครับ ที่สายลายนะครับ ทีนี้อุปกรณ์เราจะทำงานได้นะครับ ต้องครบวงจร ถ้าขาดไปสายหนึ่งได้สายหนึ่งจะไม่ทำงานนะครับ
ครับไฟจะไม่ติดนะครับ
สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์กาวนะครับ
กาวนะครับ
กาวหมายถึงสายกาวนะครับ ใช้ประโยชน์คือกันไฟรั่วนะครับ กันไฟรั่วแล้วก็สายเอ็นมีกาว ครบนะครับ ไม่ช็อต ถ้าเกิดไฟช็อตไฟอะไรมากาวตัวนี้จะเป็นตัว save อีกครั้งนะครับ
อ๋อครับผมเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับ วงจรไฟฟ้าไปนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูการต่อสายไฟการต่ออุปกรณ์นะครับต่างๆขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้การ เขาเรียกว่าการปอกสายนะครับการปอกสายนะครับ
ปอกสายก่อนที่จะต่อสายนะครับ
ครับ ปอกค่อยปอกออกนะครับ
ระวังนะครับ
ครับเรียบร้อยนะครับการปอกสาย
ใช้คีมนะครับ เป็นตัวยึดนะครับ เป็นตัวหมุนให้แน่นขึ้นนะครับ เผื่อว่านะครับ เวลาสายมันไม่แน่น ไฟมันจะอาร์คนะครับ ทำให้สายร้อนแล้วก็อาจจะเป็น ไฟรัดวงจรได้นะครับ เวลาเราต่อนะครับ อันนี้ทำให้แน่นนะครับ ต่อแบบหางเปีย หรือแบบ หางปลาก็ได้นะครับ เรียกได้สองแบบ เช็คดูให้แน่นนะครับ แล้วก็เรียบสายให้ดีนะครับ ก่อนที่จะใช้ เทปพันสายนะครับ พันเข้าอีกรอบ กันไฟรั่วกันช็อตนะครับ เป็นฉนวนมาหุ้มอีกครั้งนะครับ นี่ครับนี่ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
พันให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ
พันให้แน่นนะครับ พัน คิดว่าให้มันแน่นที่สุดแล้วก็ ไม่มีช่องว่างนะครับ กันไฟได้นะครับ กันไฟรั่วได้นี่ครับสำคัญมากครับจุดนี้ครับ นะครับ วิธีที่สองนะครับ การต่อแบบ ต่อตรงนะครับ หรือว่าจะ คล้ายๆต่อสายนะครับ ต่อสายดึงตรง เวลาสายเราสั้นนะครับ สายเราสั้น เราจะต่อสาย อันนี้ต่อข้างนอกก็ได้นะครับ ข้างในก็ได้แต่ไม่เหมาะสำหรับต่อ ใช้ในกล่องไฟนะครับ ต่อนอกอาคารนะครับ ต่อตรงนะครับ เราจะพันไปสองข้าง พันทั้งสองข้างนะครับ นะครับ อีกข้างนะครับ หมุนอีกข้างนะครับ มันจะเป็น ยึดทั้งสองด้านนะครับ มัน แบบนี้มันจะแข็งแรงนะครับ เราดึงมันจะไม่หลุดนะครับ นอกจากสายจะขาด อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ เวลาเราซื้อสายมานะครับ สายไม่พอ ต้องต่อนะครับ เราต่อแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะแน่นแข็งแรงกว่าแบบหางปลานะครับ นี่ครับ ใช้ครีมนะครับ บีบเข้าให้แน่นอีกครั้ง อันนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ เป็นวิธีการนะครับ บางคนก็ทำสวยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เน้นที่สุดก็คือความปลอดภัยนะครับ นะครับ ดึงเห็นไหมครับ แข็งแรงไหมครับ การต่อสายมันจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่อันนี้เป็น ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ทั่วไปนะครับ แบบนี้ได้ใช้ได้นะครับ แบบพื้นฐานเลยแล้วครับ
โอเคนะครับ
หลังจาก ที่เราเรียนรู้การต่อสายนะครับ หรือว่าอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องมือนะครับที่ใช้ในการใช้ไฟฟ้านะครับ หรือเป็นช่างไฟฟ้า โดยพื้นฐานนี่แหละครับ สามารถซ่อมเองได้ ต่อมาเราจะมาดูนะครับ วงจรไฟฟ้าพื้นฐานนะครับ วงจรที่ใช้ในบ้านนะครับ อันนี้ เวลาไฟขัดข้องเราจะเช็คได้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือ ไขควงเช็คไฟนะครับ ตัวนี้คือหัวใจหลักนะครับ หัวใจหลักช่างขาดไม่ได้นะครับ เวลาเราเช็คไฟดูนะครับ สายที่มีไฟนี่ครับ ที่สะพานไฟนี้นะครับ มันจะมีไฟนะครับ เส้นมีไฟเช็คไฟจะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันอาจจะขึ้นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัน สว่างนะครับ ต้องใช้
เอาเห็นแล้วครับไปออกสีส้มๆ
ครับเห็นแล้วนะครับครับ
ครับผม
อีกสายหนึ่งมันจะไม่มีนะครับ นี่คือสาย N นะครับ สายที่มีคือสาย L นะครับ สายลาย สาย N ก็คือสายนิวตันนะครับ นี่ครับไม่มีนะครับ ทีนี้หลังจากเราเช็คตัวนี้แล้วนะครับ เราก็มาเช็ค ฟิวส์อีกตัวหนึ่งนะครับ ฟิวส์สำรอง ฟิวส์ช่วยอีกแรงหนึ่งครับ คัตตี้ฟิวส์นะครับเขาเรียกคัตตี้ฟิวส์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยตัด อีกแรงนะครับ ออกจากสะพานไฟมาถ้า สะพานไฟไม่ตัดตัวนี้จะตัด เพราะว่าตัวนี้จะมีแรงดันอ่อนกว่านะครับ ตั้งฟิวส์แรงดันอ่อนกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยการใช้ไฟในบ้านนะครับ ต่อมาหลังจากเราเช็คตัวนี้นะครับเช็คตัวนี้ มีไฟนะครับมีไฟขึ้นนะครับนี่อาจจะมองไม่เห็นนะครับมีไฟขึ้น นะครับ ส่องสว่างเกินไปนะครับมีไฟขึ้นนะครับไฟผ่านนะครับโอเคมีนะครับ
ครับเห็นแล้วครับเห็นแล้ว ครับ
ต่อมามาเช็คสวิตช์นะครับ นี่คือเราต่อมาผ่านสวิตช์เพื่อจะเข้าอุปกรณ์การใช้ไฟต่อไปนะครับนี่ ไปหาหลอดนะครับหาหลอดหรือว่าหา สวิตช์นะครับหาปลั๊กนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดไม่ติดนะครับอันดับแรกต้องสมมุติฐานก่อนนะครับว่า เกิดจากสวิตช์เสีย นะครับ
ครับผม สวิตช์เสียนะครับหรือเปล่าดูนะครับตัวนี้เราทดลองต่อไว้ตัวนี้สวิตช์เสียนะครับนี่ หลอดไฟจะไม่ติดนะครับ
ครับ ทีนี้เราแก้ไขสวิตช์นะครับแก้ไขสวิตช์ใหม่
ไฟจะไม่ติดเปิดแล้วครับ
ไฟไม่ติดเปิดแล้วนะครับไม่ติดนะครับ ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ที่
ครับ ตัวนี้คือตัวนี้นะครับเรา
ไม่ขาดเรียบร้อย
สมมุติให้ดูว่าตัวนี้ สวิตช์เสียนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นสวิตช์ที่ใช้ได้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับนะครับเราเช็คดูแล้วตัวนี้แสดงว่า มี สวิตช์ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับปลั๊กก็เหมือนกันกับชุดสะพานไฟนะครับเราเช็คดูว่า ปลั๊กใช้ได้หรือเปล่านะครับถ้าใช้ได้มันจะมีไฟ
มีไฟนะครับ มีไฟ
ข้างเดียวนะครับมีสองข้างไม่ใช้ไม่ได้นะครับนี่ครับ ตัวหนึ่งมันจะเป็น N นะครับเป็นนิวตันอีกตัวหนึ่งจะเป็นลายเหมือนกันกับ ชุดที่เข้ากับคัตเอาท์นะครับนี่ครับนี่ครับใช้ได้นะครับ
ใช้ได้
อันนี้สวิตช์เสียสำคัญที่สุดก็คือนี่แหละครับ ตรงจุดนี้นะครับถ้าเราจะ ซ่อมไฟฟ้าหรือแก้ไขยังไงสำคัญที่สุดต้องลงนะครับ ลงสะพานไฟไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของช่างจำเป็นเหมือนเรานะครับนี่ครับขอบคุณนะครับที่รับชมการสาธิตไฟฟ้า พื้นฐานวันนี้นะครับ กับผมนายเพ็ญศิลป์ผู้เด่นผานะครับครูกศน.ตำบล
ผมนายชัยรัตน์ ศิรพลครูกศน.ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ